สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อตอนนี้น้องลี่มาFC เนาะเพื่อนพา น้องลี่มาเบิ้งตลาด อยู่ทางประเทศไทยอยู่อุดรธานีทุกคน แต่ว่า FC เพิ่นบ่ ออกซื่อเนาะ พาเฮามาเบิ้งทุกคน อ๋อใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคน มันจะมีเป็น แต่ละตึกแต่ละตึกนะ และแต่ละตึกก็จะ ขายของต่างกันบ่ บ่ต่างเนาะสังเกตเบิ่งบ่ต่าง แต่ว่ามีหลายอย่างแห่งทุกคนหลายแท้หลายว่าน้องลี่ไปถามมัน คุณยายเมื่อกี้นี่ละถามว่าตลาดนี้ฮันเพิ่นเอิญตลาดหยัง คุณยายบอกว่า จักน้องลี่ก็ลืมละปั๊บแต่ถามปุ๊บแล้วก็ลืมปั๊บเพราะว่าชื่อมันค่อนข้างยาวไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ตึกนี้ เพราะว่า ตึกนี้มีทุเรียนทุกคน ตึกอื่นก็จะมีเป็นแบบ มักหุ่งผักแบบนี้นะทุกคน บ่ฮู้ว่าอยู่ลาวหันเอาเครื่องจากนี้ไปขายบ่เนาะ
รถเที่ยวหลายหลาย ฮะ
พริกฝรั่งฮะนะ
อืม
ฮะ <laughs> เด้อ พริกฝรั่งฮะนะทุกคนฮะ
คิ้ว
พริกฝรั่งแบบนี้ฮะนะ อันอยู่ไทยนี่นะแล้วว่ามีหลายแท้หลายว่า
อยู่ลาวบ่มีเนาะ
มีแต่น้อย นี่กวงแท้กวงว่าทุกคน เพิ่นบอกว่า ทุเรียนนี่น่ะจะมา มีหลายแท้ให้มาเบิ้งตอน เช้ากับตอนเย็นบอก แต่ว่าตอนบ่ายนี่บอกค่อยหลายปันใดทุกคน และกาที่พิเศษนั่นก็คือ แต่ละโซนจะมีชื่อ แล้วก็เบอร์โทรให้พร้อมแบบนี้เลย อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายส่งไปลาวบ่เนาะเบิ่งไหม คันว่ามังหุ่งก็หลายแท้หลายว่าทุกคน
ถ้าเป็นแบบมังหุ่งก็แม่นมังหุ่งแท้มังหุ่งว่าเนาะ มีแบบพาไปเลาะทางสั้น
มากับน้องหนิงไปเดี๋ยว คือก็พาไปรอพักสั้นว่าสัน
เออ เซ็นทรัล
ไป มาเบิ้งทุเรียน แต่ว่าเฮามานี่ เฮาเข้ามานี่นะทุกคนเพิ่นจีเบิ้งคันมาเฮาถ่ายคลิปนะ บ่มีคนมาถ่ายป่ะ
น่าจะบ่มีนะ
ไปพูนไป คุณน่ะพ่อ ทุเรียนใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ
แต่โอ้ใหญ่แท้ใหญ่
แม่น หมอนทอง แต่ว่าฮาน สลายเพิ่นก็จะปิดแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำมาตอนบ่ายหรือว่ามาตอนไหนทุกคน อันนี้ฮันอยู่เพิ่น อยู่แถว ตัวเมืองเลยนะเนาะ ไกลจากสถานีรถไฟน้อยเดียวบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าตลาดอย่างเมื่อกี้น้องลี่ถามแล้วก็ลืมเพราะว่าค่อนข้างยาวซื่อค่อนข้างยาว
ตุลา อุดรนะเดือนนี้แหละ เห็นเขียนติดอยู่ปลายหั่นนะ
ตลาด แม่นบอก ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อพ่อเด้ ไปเบิ่งเพิ่นกำลังเอาทุเรียนลง เบิ่งไหม อันนี้บ่ฮู้ว่าตัวสุกเป็นอะไรตัวดิบเป็นอะไรตัวใดอ่อนตัวใดแก่ตัวใดแซ่บตัวใดบ่แซ่บแม่นน้องลี่บ่ฮู้เลยเด้อ ไป
เจ้าทุเรียน
หึ
มักนี่
แม่น
มักแต่มากว่า
มักสุดๆเลย
ทุกคนน้องหนิงขอติ กลิ่นมันแห้งแต่ว่ารสชาตินี่มันแซ่บ
แต่ว่าแซ่บ น้องหนิงว่าติกินมัน
กลิ่นมันแห้งโพดแต่ว่า
อุ้ยแต่ว่าน้องลี่นี่น่ะ บ่ฮู้แหละคนมักทุเรียนนี่สิบ่ได้กินทุเรียน
ผู้อันนั้นน่าจะทำเป็นพวก เนาะ ก็น่าจะที่จะมาบุ้มแบบ
โอ้เดโซนนี้นะ
มีแต่ทุเรียนเลยทุกคนเพราะว่าตลาดทุเรียน
เบิ่งไหม เพิ่นกำลังเป็นเด้อ เหม็นทุเรียนมาติ ป้าเด้อแม่เพิ่นกำลังเอาลงรถนะ
ก็จะเอาขึ้นที่หรือว่าเอาลง
เอาลงคุณนะ
โอ้
อันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นทุเรียนสนีวะหรือว่าแม่นทุเรียนเนี่ยทุเรียนลูกเล็กนี่น่าจะบ่แม่นทุเรียน
หมอนทอง
หมอนทองหมอนทองน่าจะใหญ่ๆเลยเนาะ โห
ขึ้นมา
<laughs> พี่คะตลาดนี้เขาเรียกตลาดอะไรล่ะคะ เมืองทอง
ตลาดเมืองทอง
ตลาดเมืองทองเจริญศรีทุกคน
เมืองทองเจริญศรี
ไป คุณอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่ไหนนี่ แต่ว่า
เบิ่งมักเยอะๆน่ะ โอ้ 4-5 โลบ่หลุดบ่
ละกาอัน ทุเรียนจันทบุรีทุเรียนจันทบุรีนี้เป็นทุเรียนขึ้นซื่อแม่นบ่ทุกคน และกาอัน ทุเรียน เดี๋ยวนี้เห็นว่ามีทุเรียนแบบไร้หนามเด็กกันเด็ก เปลี่ยนกันทายกัน
อืม
แต่ว่าทุเรียนไร้หนามก็คือเฮ็ดมาจากทุเรียนฮะแหละเพียงแต่เพิ่นดัดแปลงมันแต่ตอนอย่างน้อยว่าซั่นเนาะ
อืม
ไปปัดมาซื้อทุเรียนอยู่นี่คือซิบ่แพงเฮงเนาะ
ทุเรียนจันทบุรี
ทุเรียนจันทบุรี อุ้ยมะม่วงเก็บเอา
เจ็บอ่ะ
เอ้ยมา ว่ายอกมะม่วงเน่าเพิ่นเฮ็ดตก
แม่นบ่
โซนนี้จะเป็นโซนทุเรียนเฉพาะเลยจ้ะทุกคน อุ๊บไปเบื้องด้านนั้นมา ป๊าดอยู่พูนแห่งคัก
โอ้ เป็นขายดีแล้ว
หืม
เป็นขายดีแบบดู
ไป
ว่ายามนี้มันเป็นฤดูทุเรียนเด้
อืม
สะอ่อนมากนี้ สะอ่อนผูมันหั้นนะ
อืม ไป อันนี้จะเป็นโซนทุเรียนเลยทุกคน
อันนั้นเพิ่นก็กำลังเอาลง
ทางพุ้นก็กำลังขนลงเนาะ บ่อนอื่นก็มีทุกคน แต่ว่าเราอยากพามาเบิ่งโซนทุเรียน <laughs> รู้ไหมเพราะอะไร
ฉันเคยอยาก
<laughs> ไป มาเบิ่งบ่อนนี้
อันนั้นมันโซนมังโมอันนี้คล้ายๆมังโมอันนั้นมังโมกวน
โอ้บ่อนขายแตงโมเพิ่นก็จะเฮ็ดเขียนชื่อแตงโม
มักเกียง
นี่
โอ้กระตานี่
แต่ เบิ่ง อันนี้นะ อันนี้เพิ่นน่าจะขายยกเลยที่เนาะ อันนี้ขายยกเลยใช่ไหมยายหรือว่า ขายยกเลย อ๋อ เพิ่นขายยกเลย ขายยังไงคะนี่ กิโลละ130โอ้
อืม
กิโล130ก็คือประมาณ65,000
อือ
อันนี้ทุเรียนสนีเหรอคะ หรือ
หมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง โอ
นี่มันเป็น้การทองบ่
มันบุเกียวตี ขออนุญาตจับดูนิดนึงนะคะ อ๋อ เอาจับเบิ้งจับเบิ้งคนบ่ชอบทุเรียน นี่ ให้น้องหนิงจับถ่ายรูป เอ้า
ฉันบ่ซอกนี่
<laughs> มากว่ะ
อืม
โอ้โห นี่ ขอดม โอ้ ตัวนี้สุกพร้อมกินแล้วตัวนี้นะ
เห็นปะ
เพราะว่ามันหอมทะลุเปลือกเลย คนชอบทุเรียนนี่สิบ่ได้กินของทุเรียนเลยทุกคน มันบ่ได้กินนะมันได้กินแต่มันหอมนะ บ่ฮู้ว่าคนบ่มักทุเรียนนี่มันเหม็นตรงไหน ฉันไม่เข้าใจเลย หอมมากเลยค่ะ
ฉันบ่มักแหม บ่มักกินมันแต่ว่าในมันแซ่บอยู่
โอ้ มีคนมักไฟแล้วบ่ฮัน
อันนี้
มะไฟ
โซนนี้แม่นอัน ตลาดผลไม้เนาะ มากไม้
แม่น นี่อยู่หันพักก็มี
นี่ก็คือหัน
ป๊าดเดี๋ยวเป็นตาสะอ่อนเบิ่งเบิ่ง
ไหม อ่าโห
ไป ทุเรียนหมอนทอง ถ้ามีคนเอามาให้เฮากินผู้ที่บ่ค่อยเคยกิน ปีหนึ่งประมาณกินอยู่ประมาณ หลายสุดกับประมาณ5เทื่อนี่แหละ กะสิบ่ว่าสิเอาทุเรียนหมอนทองหรือว่าชะนี มาให้กินก็แยกบ่ออกว่าอันใดหมอนทองอันใดชะนี รุ่นใดแซบเกรดใดแซบก็บ่ฮู้คือกัน ไป
ขายหูเอ็ดน้ำซุป
ถ่ายรูปทำรูปหน้าปกให้น้องหนิงก่อน อุ้ยแต่ว่ากล้องนี่คือว่าโบเจง เนาะ
จับพยานมันตก
เดี๋ยวไปจับก็ได้ เอา พาคน บอกกินทุเรียนมาเบิ้งทุเรียนอันนี้ไม่มีชื่อร้านไหม
บ่มี
ถ้ามีชื่อร้านฝากซื้อร้านก็ได้
ไม่มี
<laughs> เพิ่นบ่มีซื้อร้านเนาะบอนนี้ แต่ว่ามาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อทุกคนเด้อ
พร้อมกินเบิดละบ่
นี่ มันก็จะมีตัวทางตัวพร้อมกินแล้วก็บ่พร้อมกิน ปาดใหญ่เฮงทุกคนผู้ใดเป็นคนลาวหรือว่าอัน อยากข้ามมาซื้อเครื่องไปขายเป็นพวกทุเรียนนี่นะ ข้ามสร้างเลือกนี้มาเลือกเองอยู่ ตลาด อุดร ตลาด เดี๋ยวเราก็ลืมแล้ว โอ้ยลืมแล้วทุกคนอยู่แถวอุดรนี่แหละถามโลด
ออกสีอะไรเนี่ยแหละ
เด้อ
โอ้ตัวนี้
อู้เพิ่นบอกว่าเป็นแบบนี้มันสิแซ่บ บ่ต้องติว่ามันดำเด้อมันแซ่บแบบนี้น่ะ
แม่
โอ้บางทีบัดเมื่อสิลองมาซื้อเบิ่งเพิ่นขายย่อยบ่อันนี้
อันนั้น ถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองมันสิเป็นก้านทอง
สิไปเกี่ยว
แม่น
บ่เกี่ยวกันติบ่
เบิ่งอันนั้นเพิ่นกำลังกวดอยู่
ไป
เตาะ
โอเคทุกคน เฮาสิพากันไป ก่อน ไป คนลาวข้ามมาซื้อก็ได้เด้อ แต่ว่าน้องลี่บ่ได้พาเลาะเบิงทั่ว เด้อทุกคนเด้อแต่ว่าเครื่องน่าจะบ่แพงเพราะว่าเพิ่นขายส่งขายยกเลย
เบิ่ง
ทุเรียนโตที่น้องลี่ไปถามเมื่อกี้นี่อัน มีแต่กิโลหนึ่ง
30
130 บาทคิดเป็นเงินกีบกะประมาณ
60
65,000 ถ้าเอาก็น่าจะบ่ฮอดเนาะ
โอ้สะอ่อนหน่วยน้อยๆแน่ๆ
บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นซื้อขายกันจังไดเด้อแต่ว่าถามแม่ค้าเมื่อกี้นี้เพิ่นบอกว่า กิโลหนึ่ง130 บาท
โอ้เบิ่งตัวนั้นเรื่องๆ
น้องรีมพามาเบิ่งแต่โซนทุเรียนเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากมาซื้อเครื่องนี้น่ะเป็นเครื่องที่ขายอัน ตามตลาดทั่วไปแล้วก็ เป็นเครื่องที่ มีขิงมีผักมีมากไม้ทุกชนิดเครื่องตามฤดูกาลว่าสันซาทุกคนผู้ใดอยากซื้อไปขายหรือว่าอหย่างมาซื้ออยู่นี่ได้พี่ FC คนไทยก็น่าจะฮู้เนาะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้น้องลี่บ่ได้พาไปเลาะบ้อนที่เป็น พักเป็นโซนพัก เฮามักทุเรียนเฮามาแต่โซนทุเรียนอย่างเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อผู้ใดฮู้ซื้อตลาดคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อเพราะว่าอัน เพิ่นบอกแต่ว่าน้องลี่ลืมแล้วนะจำชื่อบ่ได้เป็นคนลืมง่ายนะทุกคน เนาะ เป็นมากไม้ตามฤดูกาลแล้วก็พืชผักตามฤดูกาลเลยนี่ คือยายคนนี้นะเพิ่นเอาไปขายอยู่ตลาดน้อยนะ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย